โอ้โหโดนครับโดน โอ้ โดนแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ได้แล้ว โอ้โดนเข้ากับ ไม่มือจับครับ มือเยอะมากเลย โอ้ สวัสดีครับสวัสดีนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตามล่าหากระสูบนะครับที่คลองดำเนินนะครับ คลองดำเนินสะดวกนะครับ อันนี้ผมก็มาเป็นหนที่2แล้วนะครับหนแรกก็แห้วไปหนนี้เราจะ ได้ตัวหรือเปล่านะครับลองตามหาตัวกันดูนะ ว่าจะเป็นยังไง ไปครับไปติดตามรับชมกันเลยไปกันเลย ครับ ตามล่ากระสูบกันนะ วันนี้ผมก็มากับชุดอุปกรณ์นะครับเป็น อาบูมอลัมนะครับ SX 1601C นะครับ กับคันสไลด์นะครับของผมเองนะครับตัวนี้ แล้วก็วันนี้ผมจะลองใช้เหยื่อป๊อปเปอร์ก่อนนะครับช่วงเช้านะ ลองใช้เหยื่อป๊อปเปอร์ว่าจะรอดไหมนะ ว่าจะเป็นไง คลองดำเนินสะดวกน้ำลงนะครับ โอเคครับตามหาตัวกันเลยป่ะ ลองใช้ป๊อปเปอร์นะครับ เช้า โอ้โหมีตัวตามครับท่านผู้ชม ตัวตามนะ แต่ไม่เอา ตัววิ่งไล่เฉย ยังไม่เอา ตัวกัดครับท่านผู้ชม กัดไม่โดนนะเมื่อกี้ ตัวกัดป๊อป อุ้ยกัดครับกัดมีตัวไล่ แต่ไม่โดนอ่ะ โอ้โหโดนครับโดน โดนครับ โดนแล้วนะ ตัวเล็กครับ <laughs> รอดแล้วนะ กระสูบคลองดำเนินครับผมตัวแรกมาแล้ว รอดแล้วนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อย แล้วครับกระสูบตอนเช้าๆนะ กับเหยื่อป๊อปเปอร์นะครับที่ดำเนินนะ ปล่อยน้องเข้าไปครับ ไป ตัวเล็กเกิน อุ้ยไล่อะบางแจ๊ะ ตัดจุ๊บเลยครับ
ธรรมดาเพราะที่บ้านมีคนป่วยไงต้อง7 วันตรวจที โอ้แย่แย่จริงๆแล้ว คงจะ ที่เราตากแดดด้วยหรือมั้ง น่าจะนะเชียร์
โอ้โดนแล้วครับท่านผู้ชม โดนแล้วนะครับตัวที่สองมาแล้ว นี่ตัวที่สอง ครับกระสูบตัวที่สองมาอู้หลุด หลุด <laughs> นี่ครับ มาแล้วนะครับกระสูบตัวที่สองนะครับท่านผู้ชมนี่ สูบตัวที่สองนะครับกระสูบดำเนินนะ โอเค นะครับ ปล่อยน้องเข้าไปนะกระสูบดำเนินนะครับ ไป มุมนี้น่ามีตัวนะ นั่นไงว่าแล้วต้องมีตัวครับ มีตัวมาโฉบเลยนะเมื่อกี้ วันนี้ผมก็จะใช้ป๊อปเปอร์ไปยาวๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอดูก่อน ว่าจะยังไง ป๊อปตามโขดหินครับท่านผู้ชม อุ้ยกัดครับท่านผู้ชม ตุ๊บเลย กัดไม่โดนเมื่อกี้ครับ โดนอีกแล้ว กี้วิ่ง สุดตรงเลยครับ กัดตั้ง 2-3 รอบ ไม่โดน จะหย่อนถึงปากขนาดนั้นเลยเหรอ เออ จับมันเถอะ <laughs> นู่นดูสิไปหย่อนถึงปากมันเลยครับ <laughs> เออ ออกมาแล้ว กินดิกินแจ็คสัน <laughs> ไปแล้วหย่อนถึงปาก ก็ยังไม่เอา อุ้ย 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 อุ้ยนั่นไงโดนแล้วเรียบร้อยครับ <laughs> โดนแล้วครับท่านผู้ชม
ผ้าคุกเข่า
<laughs> เรียบร้อย
ขอเถอะตัดเถอะขอเถอะ
โอเคครับป๊อปเปอร์แจ็คสันนะครับตัวนี้ โอเค ปลดไปน้องเข้าไปครับ กระสูบนะครับของดำเนินนะ ผมก็ตัวที่3แล้วนะครับ โอเคไซส์กำลังเล็กๆแต่ว่าก็ตกสนุกครับ ไปไปไป
ป๊อปเลยมันจะพุ่ง
ครับผมเราก็ย้ายหมายมาตรงน่าจะตรงศาลนะครับแต่ตรงศาลนี้มันจะมีร้านก๋วยจั๊บอยู่นะ มีร้านก๋วยจั๊บนะครับ ตรงหมายตรงนี้ มาลองดูนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับมันจะเป็นลานจอดอยู่ เป็นศาลแหละตรงนี้ ลองตามตัวหาตัวดูครับ โอเคไปกันเลย น้าฟ้าไล่กัดอีกแล้ว ตรงนี้พากันตีไปยังไล่กัดอยู่นะ ตรงนี้ไล่กัดตัวประมาณผมได้เมื่อเช้าอ่ะ กัดไม่โดน2 ที เสียดายครับท่านผู้ชม ออกมากัดนะ2 ที โอ้ได้แล้ว ได้แล้วครับท่านผู้ชม ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วครับท่านผู้ชม <laughs> รอดแล้วครับหมาย ศาลเจ้านะ นี่ ชมรอดแล้วนะครับ หมายนี้นะครับ โอเค ครับปล่อยน้องเข้าไปนะถ่ายรูปเรียบร้อยไป ลองดูครับไม้นี้แหละ ชอบมีตัวนะ ผมก็ตีตามหลังนานาเขานะ มีตัวไล่ครับ ตัวออกมาไล่นะ ต้องเล้ามันนานๆหน่อยครับ ตื้อๆหน่อย ถึงจะมีตัวมา ไอ้นี่ ไม่ตื้อก็ไม่ออก กระสูบมันช่วงนี้มันบ่ายแล้วไงครับ ไม่ใช่เหมือนตอนเช้า ที่เราก็ต้อง นั่นไง บางทีเราก็ต้อง เล้ามันนานๆถึงจะออกมากัด ให้ นั่นไงโดนแล้วครับท่านผู้ชม โดนแล้วนะ โดนแล้วนะครับมาเรียบร้อยกระสูบ นี่5ตัวแล้วนะครับ สูบกระสูบ สูบไซส์สวยครับกับเหยื่อป๊อปเปอร์นะครับ ป๊อปเปอร์ค่ายจีนนะครับนี่กับเจ้าอาบูมอลัมนะครับ ตัวที่5แล้วนะครับของวันนี้ โอเค ปลดปล่อยน้องเข้าไปครับ จะได้ ตัวโตๆกว่านี้ ได้ตกกันยาวๆครับ ไปน้องเข้าไปครับ ไป นี่ไปแล้ว สูบน้อยขอบคุณที่มากัด โดนครับท่านผู้ชม ไซบอสโอ้ยหลุด โอ้
ไม่กัดแต่บอสตัวเล็กจริงๆด้วย
อะไรวะ ยิ่งเจอตัวใหญ่โคตรเสียดายเลย
นั่นแหละกระสูบมันนะพี่
นี่ไงไงวิ่งได้แล้ว นี่ไง
เนี่ย
โอ้ยเหยื่อพี่มัน มาเกี่ยวสาย <laughs> มันเลยกัดตัวเบ็ดไม่โดน
อย่างผมไม่กัด
นี่ไงกัดแล้วโดนแล้ว บังแจ๊โดนแล้วบังแจ๊รอดแล้ว
รอเลยเว้ย
<laughs> บังแจ๊รอดแล้วเว้ย
รอเลยเว้ย รอเลยเว้ย
<laughs>
รอเลยเว้ย โอเค
โมได้แล้ว
โอ้ ย
<laughs> โล่งแล้ว
กูโล่งแล้วเว้ย โอ้6 ทีเฮียไว้ได้ตัว พี่ขอถ่ายรูปทีดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ผมบอกแล้วก็สูบเหมือนกันเลยตรงเนี้ย นะไอ้ น้าโต้งก็โดนกัดทีนึงใช่ป่ะ ผมโดนไป4-5 ทีอ่ะ
ครับเราก็ย้ายมาอีกคลองกันนะครับ คลองตรงไหนคลองตรงบ้านแพ้วนะครับ ตรงนี้ คลองใหญ่มากนะครับ แต่หมายก็สวยอยู่นะ หมายโอเคเลยแหละครับ พอดีมีน้าเจ้าถิ่น แถวนี้มาด้วยนะ โอเคลองตามหาตัวกันดูครับ ว่าจะได้ตัวเปล่าคลองสวยนะ ลองมา ตุ้มอยู่ตรงนี้ที่หนึ่ง ตุ้มใหญ่เลยนะ กัดตุ้มอยู่ตรงนี้ ที่ยกขึ้น เห็นหมาตัวนี้แหละ แม่งมากัดมันก็มากัดตรงหมาเนี่ย นี่ไงโดนแล้ว เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ไง กระสูบนะครับ หมายนี้ วัดลอยเลยนะ <laughs> แล้วครับยามเย็นนะ แดดกำลังลงเลยครับนี่กับกระสูบไซส์สวยนะ โอเค อ่ะรอดแล้ว กับหมายนี้นะ โอเคครับ หาครับ หมายนี้รอดไปอีกหนึ่งตัวนะครับปลดปล่อยกัน ปลดยากจัง ขาดเหรอ เอา ไปครับน้องอย่าไปละปุ้ม นั่นไงมีกัดครับ โอ้ช่องเล็กๆนี่แหละ ตัวแจม น่าจะตัวเล็กอะ กัดไม่โดน โอ้ยกัดไม่โดนครับ กระสูบเล็กมั้งครับกัดไม่โดน เงียบเลยทีนี้ ไม่โดนครับเมื่อกี้ กัดดอกใหญ่เลยนะ กัดแน่นด้วย โอ้โดนครับโดน โดนโดนเรียบร้อย เอาจนได้ <laughs> สูบใสสวยครับท่านผู้ชมดิ้นอย่างมันเลย นี่ครับกระสูบใสสวยเลยนะ ผู้ชมนี่ตอนเย็นๆครับ กัดกำลังสนุกเลยนะ โอเคใสสวยครับตัวนี้ อ่ะถ่ายรูปกันครับ ครับกระสูบนะ ช่วงเย็นๆอ่ะแต้มที่2ของหมายนี้นะครับอ่ะปลดปล่อยน้องเข้าไปครับ โอเค มาครับปล่อยน้องเขาครับ โอเค ปล่อยน้องเข้าไปครับไป หยกปลาครับ หยกปลากระสูบ นะ ปลากระสูบมันเข้าร่มมันหมดแล้ว แสงก็จะรับขอบฟ้าแล้ว เย็นแล้วนะครับ จะหมดไปอีกวันแล้ว ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่นี่ครับ ท่านผู้ชม โอ้โดนครับกระสง ผมมาแล้ว อะไรวะจุ๊บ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  โดนกระสงครับท่านผู้ชม ได้ของแปลกแล้ว โดนกระสงเต็มเหนียวเลย โห ผมว่าอยู่ครับปลาอะไร ที่แท้กระสงนี่เองตุบตับตุบตับตุบตับอยู่ในนี่นะครับอย่างอ้วนเลยไซส์อย่างอ้วนเลยนะครับ โหกัดเหยื่อผมนะเมื่อกี้ เต็มเต็มเลย กระสงนะครับ ตอนเย็นๆครับเราก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ เรามาจบทริปกันอยู่ที่บ้านแพ้วนะครับผมย้ายมาตรงบ้านแพ้วนะ มันย้ายมาหมายนี้ก็ได้2ตัวนะครับรวมๆวันนี้ผมก็ได้ทั้งหมด7ตัวนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยสนุกสนุกเลยครับวันนี้ กับชุดอาบูมอลัมนะครับที่ผมพกมากับคันสไลด์นะ โอเคจะได้ตัว อีกอย่างหนึ่งนะครับผมโคตรเสียดายเลยก็คือไซส์บอสอะครับผมหลุดไป น่าเสียดายมากเลยครับ คือมันไปพันตอครับแล้วมันก็เลยทำให้ น่าจะปากฉีกครับแล้วก็หลุดไปเลยนะน่าจะติดไม่เต็มที่ติดหมิ่นแหละ โอเคครับยังไงก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับช่อง T&L Fishing นะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย